แน่ใจและไม่แน่ใจ ภาษาพม่าพูดว่าอย่างไร คุณแน่ใจไหม คุณแน่ใจไหม သေချာလား သေချာလား คุณแน่ใจไหมว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณแน่ใจไหมว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်တာသေချာလား ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်တာသေချာလား คุณแน่ใจในสิ่งที่คุณพูดไหม คุณแน่ใจในสิ่งที่คุณพูดไหม ခင်ဗျားပြောတာသေချာလား ခင်ဗျားပြောတာသေချာလား คุณแน่ใจไหมว่าเขาไม่มา คุณแน่ใจไหมว่าเขาไม่มา သူမလာတာသေချာလား သူမလာတာသေချာလား ขอบคุณครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ